ก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ต่อไปเป็นเรื่องที่ 5 นะครับ เป็นเกี่ยวกับการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงาน เพื่อเราจะดูเกี่ยวกับพวกคลังสินค้านะครับ ว่ามันมีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดตัวชี้วัดมันก็จะมี 3 ด้านเหมือนเดิมนะครับด้านต้นทุน ด้านระยะเวลา แล้วก็ด้านความน่าเชื่อถือนะครับ เราก็วัดยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ ทีนี้เราก็ดูก่อนว่ากิจกรรมที่ 5 ของเราเนี่ยนะครับในการวัด performance หรือว่าวัดผลการดำเนินงานต่างๆ หรือว่าวัดประสิทธิภาพเนี่ยเราจะ เลือกอะไรบ้างนะครับ เป็นสิ่งที่ระดับเขาให้ความสำคัญนะครับ ให้ความสำคัญระดับมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกทำเลที่ตั้งเนี่ยก็คือเป็นการเลือกว่าเราจะไปตั้งคลังสินค้านะครับ ไว้ที่ไหนดีนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะดูว่าโอเคมันใกล้กับแหล่งลูกค้าเราไหม หรือว่าใกล้กับแหล่งวัตถุดิบเราไหม หรือว่าใกล้กับ การคมนาคมขนส่งนะครับ ว่ามันสะดวกสบายสามารถส่งต่อไปได้นะครับ หรือว่าแหล่ง ที่มีรถวิ่งเยอะๆ มีเส้นทางคมนาคมเยอะๆเนี่ย สัญจรเยอะๆเนี่ย มันก็สามารถ ที่จะไปตั้ง warehouse ไปตั้งโรงงานต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ก็ต้องเป็นผู้จัดการในการตอบว่า โอ๊ย ทำไมเราไปตั้งคลังสินค้าย่อย หรือว่าหน่วยสินค้าย่อยไว้ตรงนั้น หรือว่าทำไมเราถึงมา เลือกกัน คลังสินค้าที่อาจจะเป็น อยู่ในหลืบในซอกในซอย แต่ทำไมเราถึงมาเลือก อาจจะมีราคาถูกนะครับ หรือว่าอาจจะที่เขาบอกว่า ใกล้ทางคมนาคมที่เหมาะสม อาจจะเป็นทางโบราณเลย อาจจะเป็นขนส่งทางเรือก็ได้ โอเค เข้าไปอยู่ในหลืบเลยเพื่อขนทรายที่อย่างเราอยู่อยุธยาเราเห็นที่ขนทรายกันทางน้ำนะครับ ก็เอาไว้ขนส่งได้อีกทางหนึ่ง หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ ตัวสถานีรถไฟก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับติดถนนใหญ่สายเอเชีย หรือว่าถนนสายเส้นขึ้นอีสานก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราจะเลือกกันแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันดับแรกที่เราดูคือต้นทุน ต้นทุนนะ เราก็จะดูต้นทุนการบริหารคลังสินค้านะครับ ต่อยอดขาย เป็นการวัดต้นทุนของคลังสินค้านะ ว่าวัดยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับก็ คิดทั้งหมดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้ในการจัดการคลังสินค้านะครับ แยกดีๆนะ มันจะมีคลังสินค้ากับสินค้าคงคลัง คลังสินค้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อะไรที่มันอยู่ในคลังสินค้า อันดับแรกต้องมีคนก่อนใช่ไหม ค่าพนักงานหยิบของค่าจ้าง อาจจะมีค่าเฝ้าค่ายามก็มีค่าเช่าพื้นที่ก็ได้ ค่าประกันสินค้าก็ได้นะครับ หรือว่าต่างๆที่เกี่ยวกับคลังสินค้าที่อยู่ในนี้นะครับในคลังสินค้า นับทั้งหมดค่าน้ำค่าไฟค่าประปาค่าเช่าค่าคลังค่าประกันของ ค่าแรงงานยกของเข้ายกของออกถ้ามีก็ทั้งหมดตรงนี้นะครับนับว่าเป็นหมดเลยฉะนั้นสัดส่วนต้นทุนนะครับเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาต้นทุนในการบริหารทั้งหมดต่อปีหารด้วยมูลค่าในการขายต่อปีนะ มันต้องคูณ100ด้วยนะครับเป็น ร้อยละนะคูณ100เข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีนะครับก็ต้องน้อยกว่า 0.5 หรือว่าไม่ถึง 1% แต่ถ้าเกิดกลางๆก็ระหว่าง 0.5 ถึง 8% นะแต่ถ้าเกิดให้มันดีเลยก็ถ้ามันแย่สุดเลยก็คือมากกว่า 8% นะอันนี้ไม่ดี นี่ไม่ดีสีแดงไม่ดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ เป็นไง พอทราบแล้วต้นทุนในการคลังสินค้าเราวัดแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเกี่ยวกับระยะเวลาเฉลี่ยนะครับในการสินค้าสำเร็จรูปเราเนี่ย มันอยู่ในคลังสินค้าเรามากน้อยแค่ไหนคลังดีนะของจะเข้าคลังแป๊บเดียวนะครับหรือบางทีสมัยใหม่ก็ใช้เป็นที่เขาบอก cross dock ก็คือ ไม่ต้องเก็บของเข้าคลังมากนะครับก็คืออยู่ข้างหน้าแล้วก็เอาของเคลียร์ของแล้วก็ส่งออกเอาของเคลียร์ของมา pick up มารวมมาจัดหมวดหมู่หรือว่ามาหากลุ่มลูกค้าใส่ๆแล้วก็เอาออกเอาออกเพราะฉะนั้นระยะเวลาเฉลี่ยตั้งแต่ สินค้านะครับเข้ามาในคลัง จนสุดท้ายแล้วจนออกไปนะครับ ก็วิธีการก็เป็นแบบนี้ในการวัดระยะเวลานะครับของสินค้าคงคลังถ้าดีสุดๆเลยก็คืออยู่ไม่ถึง6ชั่วโมงแป๊บเดียวไม่ถึงกะหนึ่งปุ๊บเข้า8โมง ไม่เกินบ่าย2ออกแล้วเข้า9โมงไม่เกินบ่าย3ออกอันนี้จะดีมากนะครับถ้าอยู่ระหว่าง6ชั่วโมงถึง2วัน ก็ถือว่ากลางๆแต่ถ้าเกิดมากกว่า2วันก็คือแย่ของก็จะจมก็จะค้างอยู่อันนี้ก็สำหรับ ทั่วๆไปเดินคลังอาจจะโอเคคลังบางอันมันต้องโอ้โฮรอคิวก็ปรับเปลี่ยนไปในแต่ละสินค้าในแต่ละชนิดนะครับก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรที่จะต้องเป๊ะแบบนี้นะแต่ก็คร่าวๆคือเขาจัดมาหาค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูเรื่องความแม่นยำต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็ดูความแม่นยำว่าอันดับแรกแล้วเนี่ยสินค้าที่เราจะส่งไปให้เขาเนี่ยหรือว่าสินค้าที่เราส่งของในที่อยู่ในคลังแล้วเนี่ยส่งออกไปแล้วเนี่ยในระหว่างสินค้านะครับที่เรามีบันทึกไว้จริงกับที่เรานับได้จริงๆเนี่ย ในแต่ละช่วงในแต่ละงวดหรือว่าในแต่ละสต็อกในแต่ละงวดในแต่ละครั้งเนี่ยในแต่ละใบสั่งซื้อเนี่ย มันเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น อันนี้อาจจะมี ความ error นิดนึงนะ2ตัววัดข้างล่างนะครับแต่ดูข้างบนก่อนสินค้าที่เราบันทึกไว้ อาจจะอยู่ในคอมในอะไรก็ได้ในกระดาษกับสินค้าที่นับจริงเห็นไหมมันอาจจะตรงกันก็ได้หรือมันจะไม่ตรงกันก็ได้มันอาจจะ error ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เห็นไหม สินค้าที่บันทึก ลบด้วยสินค้าจริง หารด้วยอะไรครับ สินค้าที่นับจริง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดตรงนี้นะครับ มัน error เยอะ เปอร์เซ็นต์ที่เราเอา100แล้วก็ตัวที่นี้ไปลบ มันก็จะเหลือน้อย แต่ถ้าตรงนี้มันน้อย 100เอาไปลบ มันก็จะมีค่ามาก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็คือตัวนี้ ที่เรามาหาว่าโอเค สินค้าอยู่ในขนาดเนี้ย error 1% เนี้ย โอเค ถ้า 1-10% เนี้ยกลางๆ ถ้า 10% เนี่ยไม่โอเค หรือว่าวัดใหม่นะครับ ถ้าเราวัดอย่างนี้ เป็นร้อยละที่มันดีๆ ถูกไหมร้อยละความแม่นยำก็ได้อะ ของสินค้าคงคลังนะ ร้อยละความแม่นยำถ้ามันมากกว่า 90% แปลว่าอะไรครับเอาตรงนี้ดีกว่า น้อยกว่า 1% แปลว่าอะไรครับตั้งแต่ 99% ขึ้นไปถูกไหม จะสู่สีเขียว อันนี้ก็คืออะไรครับ 90 ถึงอะไร 99% ถูกไหมแม่นยำ 99% ก็โอเค ก็อยู่ในช่วงนี้ 90 ถึง 99แต่ถ้าเกิดน้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่า 90 ไม่ดี เห็นไหม เพราะฉะนั้นความแม่นยำก็คือดูตรงนี้นะครับ ก็จะกลับกันนิดนึงกับความแม่นตรงนี้นิดนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค โจทย์เป็นแบบนี้ก็จะพยายามทำให้โจทย์เบื้องต้นคล้ายๆเดิมนะ ก็คือมียอดขายแต่ละเดือน 500,000 เพื่อเราจะได้ดูว่าโอเค มันอาจจะตอนสอบเนี่ยมันอาจจะหลายๆเรื่องมารวมกัน เราต้องค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบออกมานะครับค่อยๆหยิบออกมา ว่าอะไรมันอยู่เรื่องไหน อันนี้นะครับเป็นอะไรยอดขาย ต่อเดือน เพราะฉะนั้นต้องเอานี้ไปคูณอะไรคูณ12เหมือนเดิมนะ ค่าจ้างพนักงาน ไม่มี OT เดือนละ 1,500 ต้องคูณอะไรครับ คูณ12ค่ายามมี2กะถูกไหมกะละ 9,000 เพราะฉะนั้นต้องคูณ2คนก่อน ต่อเดือนแล้วก็ไปคูณอะไรอีกครับ คูณ12ถูกไหมค่าเช่าสินค้าเขาบอกหลายปีแล้ว ไม่ต้องคูณว่า 30,000 ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น มีการนับโอเค ข้อมูลมีข้อมูลย้อนหลังในการนับนะครับ อันแรกบอกว่าที่เราบันทึกได้250แต่นับจริงมี245อีกอันหนึ่ง260แต่นับจริงมี250เขาให้หา3อย่างเมื่อกี้ที่เราเรียนสัดส่วนต้นทุนระยะเวลาในการเฉลี่ย อันที่2ระยะเวลาเฉลี่ยในการสินค้าคงคลังที่เขาบอกคืออะไรครับเขากำหนดมาเลยว่าต้องส่งลูกค้าภายใน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นของอยู่ในคลังสินค้าเกินเท่าไหร่เกิน24ไหมไม่เกินนะเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อ2ได้เลยว่าระยะเวลาเฉลี่ยก็คือไม่เกิน24ชั่วโมงนั่นเองนะครับเป็นไงได้แล้วนะครับทีนี้หาสัดส่วนนะครับต้นทุนนะครับต่อยอดขายเดี๋ยวดูนะครับ อ่ะ ทีนี้จากโจทย์เมื่อกี้เราก็ได้แล้วถูกไหม ทำอะไรอ่อนครับ เรารู้แล้วว่าไงครับ ยอดขายนะครับ เท่ากับอะไรเอ่ย 500,000 คูณอะไรครับ คูณ 12 ก็ได้เท่าไหร่ 6 ล้านนะ บาทต่อปี ค่าพนักงาน ย่อๆ พนักงาน เท่ากับเท่าไหร่ครับ 15,000 คูณอะไรครับ คูณ 12 ก็ได้เท่าไหร่ 180,000 บาทต่อปี ค่ารปภ. เท่ากับเท่าไหร่ครับ 9,000 นะ มากี่คน มี2กะ คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 216,000 บาทต่อปี เห็นไหม ลองกดดูนะ เราจะได้รู้ค่าเช่าพื้นที่นะ 30,000 บาทต่อปี เห็นไหม ทีนี้เราได้ยัง เราได้อะไรแล้ว อะไรเขาบอกว่าให้หาอะไรครับ ต้นทุนที่เกี่ยวกับคลังสินค้า เห็นไหม คือตัวนี้ หารด้วยยอดขาย ต้นทุนทั้งหมดนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ 426,000 นะ เอามาบวกกันนะ ตัวนี้บวกตัวนี้บวกตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นได้ตัวนี้แล้ว แล้วก็ได้ยอดขายแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้น สัดส่วนอะไรครับ เพราะฉะนั้นข้อ1ตอบแล้วนะ เขียนย่อๆนะ สัดส่วนค่าจัดการคลังและการจัดการคลัง ต่อ ยอดขาย เห็นไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราเอายังไงดี เท่ากับ หมวดจัดการมีค่าพนักงาน ค่า รปภ.ค่าเช่า เห็นไหม หารอะไรครับ หาร 6 ล้าน จบไหม มันจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ 0.007 แล้วเราต้องคูณอะไรครับ ตัวนี้ต้องคูณ100นะ เพราะฉะนั้นพอคูณ100ออกมาจะได้ 7.1% นะครับ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันที่2เราบอกว่าไง ไอ้ระยะเวลาเฉลี่ยต่อสินค้าสำเร็จรูปเท่าไหร่ เราบอกไปแล้วก็คือไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะ ข้อ2ก็ตอบไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ3 อัตราความแม่นยำ เขาบอกเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ลบอะไรครับ1ลบ อันนี้ผมเขียนย่อๆนะ ที่เราบันทึกนะบันทึก ลบอะไร ที่เรานับจริงใช่ไหม หารอะไรครับ หารที่เรานับจริงนะ เพราะฉะนั้นเราบันทึกไว้เท่าไหร่ของเดือนที่แล้วเราก็กลับไปดูก่อน2เดือนรวมกันมันบันทึกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ510แต่นับจริงเรามานับได้เท่าไหร่495ถูกไหมเพราะฉะนั้น1ลบอะไรครับ ที่บันทึก510ลบ495แล้วก็หารด้วย495จะได้เท่ากับ1ลบ 0.03 เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่าเป็นอัตราความแม่นยำเท่ากับ 0.9 อะไร97 ตรงนี้ยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์เราทำไงครับเอา 0.97 ไปคูณ100 นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 97% เพราะฉะนั้นเป็นไงครับสูตรนี้ตกไหม ก็ต้องเอาทั้งหมดนี้สูตรนี้ไปคูณอะไรอีกทีนึง คูณ100จะได้เป็นร้อยละนะครับแต่ถ้าเป็นอัตรามันก็คือสัดส่วนนะ อัตราคือสัดส่วนเราก็ เอาแค่อัตราเท่านี้แต่ถ้าเราอยากจะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอาทั้งหมดไปคูณ100แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้นะครับก็ไม่ยากแล้วนะครับก็จะเป็นสรุปได้แล้วข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ1ก็ มีสัดส่วนในการจัดการคลังสินค้าต่อยอดขาย 7.1% และอัตราความแม่นยำ 97% นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้รู้แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องในการวัดประสิทธิภาพ ถามว่าเอาไปใช้ทั้งหมดไหมที่เรียนมาโอ้โหอย่างละ3ด้าน3ด้าน3ด้าน ไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะวัดด้านไหนแล้วเอาอะไรไปใช้ประโยชน์ในแต่ละด้านใช้ด้านไหนแค่นั้นเองครับผม ก็สำหรับวันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับขอบคุณมากครับ